นะคะบอกว่าไม่ค่อยชอบนะคะไม่ค่อยชอบวิชานี้เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราลองมาเปิดใจแล้วก็เรียนรู้กันนะคะโอเค อ่ะครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องลักษณะ นะคะเราเรียนเรื่องขนาดที่ตั้งแล้วก็อาณาเขตนะคะของทวีปอเมริกาเหนือไปบริเวณเทือกเขาแอลาสกานะคะ บริเวณรัฐ阿拉สกานะคะของประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างที่ครูเคยบอกไปเนาะว่ารัฐ阿拉สกานะคะจะไม่ได้มีพื้นที่ติดต่อกันนะคะกับทวีปกับประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเพราะว่าเป็นดินแดนที่ซื้อขึ้นมานะคะเป็นดินแดนที่ซื้อขึ้นมาภายหลังเนาะจากการรวมตัวนะคะซึ่งจะเป็นรัฐที่จะเป็นกลุ่มเกาะเนาะบริเวณตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือนะคะโอเคอ่ะนอกจากกลุ่มเทือกเขานักเรียนเห็นอะไรอีกคะในลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือ ว่ามันน่าจะเป็นอะไรคะ ทะเลอะไรเอ่ย อ่าทะเลสาบนะคะทะเลสาบนะคะซึ่งบริเวณนี้เนาะก็คือบริเวณทะเลสาบเกรทเลกนะคะทะเลสาบเกรทเลกซึ่งเป็นทะเลสาบใหญ่ทั้งห้านะคะที่มีความสำคัญมากนะคะในทวีปอเมริกาเหนืออ่ะนะคะบริเวณนี้นะคะมันมีความสำคัญยังไงนะคะบริเวณนี้นะคะด้วยความที่อายุนะคะอายุของแผ่นธรณีเนี่ยมันมันยังมีอายุที่น้อยนะคะพอมันมีอายุที่น้อยการเคลื่อนตัวนะคะการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกมันยังมีการเคลื่อนที่อยู่พอการเคลื่อนที่นะคะอ่ะอย่างเช่นพอเกิดแผ่นดินไหวหรือว่าพอแผ่นเอ่อแผ่นเปลือกโลกมันชนกันมันแยกออกจากกันนะคะมันก็อาจจะเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็ภูเขาไฟระเบิดได้นะคะอย่างเช่นอ่ะเหตุการณ์สำคัญหลายๆเหตุการณ์เนาะอย่างเช่นสึนามินะคะที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะหรือว่าอ่ะเกิดแผ่นดินไหวเกิดแผ่นเกิดภูเขาไฟระเบิดอยู่บ่อยครั้งนะคะส่วนใหญ่ซึ่งจะมีแนวเทือกเขาที่สลับซับซ้อนเนาะเกิดจากการโก่งตัวของหินนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเปลือกโลกมันยังมีอายุน้อยอยู่นะคะซึ่งการที่แผ่นเปลือกโลกมีอายุน้อยเนาะมันก็จะมักจะเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็ภูเขาไฟระเบิดนะคะอยู่ นะคะโอเค อ่า นะคะมาเรามาดูความสำคัญนะคะของกลุ่มทะเลสาบเกรทเลกนะคะกลุ่มทะเลสาบเกรทเลกนะคะเป็นชื่อเรียกทะเลสาบทั้งห้านะคะได้แก่ซูพีเรียนะคะมิชิแกนนะคะฮูลอนนะคะอีลีแล้วก็ออนแทรีโอนะคะมีมิชิแกนนะคะจะมีมิชิแกนนะคะที่อยู่ซึ่งความสำคัญนอกจากนั้นนะคะยังมี
ไม่เป็นไรพี่เหมียว
ที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะอย่างเช่นบริเวณที่สามนะคะบริเวณที่เขตหินเก่าแคนาดานะคะเกิดจากการกัดกร่อนมานานนะคะทำให้มีแร่หลายชนิดนะคะแล้วก็มีพื้นที่ต่ำอยู่ในเขตอากาศหนาวเย็นนะคะมีหิมะปกคลุมแล้วก็มีประชากรเบาบางนะคะ
钟一点到响起了下课铃，已经约好在操场等你。夏天真的。